Hi everyone วันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Paintball ทุกคน อ่า ด่านนี้เขาจะแบ่งเป็น อุ๊ย เพื่อนโดนยิงต่อหน้า อ่า โดน คือเขาจะแบ่งเป็นสองทีมนะทุกคน มีทีมสีฟ้ากับสีแดง อ้าว มีหลบด้านหลังด้วย อันนี้มีคนวิ่งซ้าย ยิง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  โอ้ยยิงไม่ทันเพื่อน อันนี้มีหลบตรงนี้ อุ้ย ก็ยังยิงไม่ทันนะ เราตอนนี้ตอนนี้เราถึงฐานศัตรูแล้ว อุ้ย <laughs> ไม่ทัน ก็สามารถเก็บตังค์ไปเปลี่ยนปืนได้นะทุกคน แต่ว่าก็คือปืนเราต้องเก็บจากการที่เราคิวฝั่งตรงข้ามด้วยนะ ถึงจะได้เป็นตังค์มาซื้อปืนได้ ศัตรูอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ข้างหน้า ข้างหน้ามี อ่าได้แล้วหนึ่งตัว หลบอันนี้หลบเฮ้ยนี่หลบอันนี้หลบหลบยิงยิงยิง ยิงสะกดยิงสะกดอ่า อ่าอุ้ยโอ้ยคนนี้ ฆ่าเราได้ซะก่อน อ่าตอนนี้มีเรดาร์แล้วทุกคน สามารถมีดูคนอื่นได้เดี๋ยวเราดูดีกว่าศัตรูอยู่ไหน อ่านั่นไงจุดสีม่วงๆเห็นแล้วทางขวามี ยิง อ่าได้ อันนี้ วิ่งหลบนี่หลบนี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเขายิงเราโดน ตอนนี้เราได้น่าจะอันดับที่แปดแล้วตอนนี้ทุกคน โอ้โหสองคนนี้นี่คือดัก ศัตรูไม่ให้ออกไปทางนี้เลยเฮ้ยโอ้โห ยิงไม่ทันเจอปืนคู่ ศัตรูอยู่ข้างหน้า ยิงดักยิงดัก เราเห็นนะ อุ้ยโดนยิงจากด้านหลังโหที่หนึ่งตอนนี้คิวไปน่าจะยี่สิบเอ็ดคนแล้วทุกคน ตอนนี้เราได้เจ็ดคิวเอง เฮ้ยยิงยิงอ่าตอนนี้ได้แปดคิวแล้ว นี่เราสามารถตั้งป้อมปราการได้นะทุกคนอ้าว ใกล้ไปเหรออันนี้อ๋ออันนี้ตั้งใกล้ไป อุ้ย อ่าตั้งตรงนี้ก็ได้อันนี้ดูเรดาร์ เดี๋ยวศัตรูอยู่ไหนอ๋ออยู่ฝั่งนู้นหมดเลย เราวิ่งไปเราวิ่งไหม อ่าได้หนึ่งตัวนี้ เราเข้าไปในฐานศัตรูอุ้ยเรดาร์ได้ นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้ว หลบข้างบนดีกว่าทุกคน เอ้ยอ๋ออันนี้อันนี้เพื่อนยิงเพื่อนซะแล้ว อันนี้ศัตรูอยู่ไหนหมดนะอ๋ออยู่นู่น เฮ้ยยิงยิงสูงสูงยิงสูงสูง อ้าว อ่ะได้อีกตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย เขามาเอาคืน เฮ้ยตอนนี้เราก็ขึ้นไปอันดับ <laughs> อันดับที่แปดอยู่ อันดับไม่ขึ้นเลยนะนะดูเรดาร์ศัตรูอยู่ไหนหมด เฮ้ยอยู่ตรงนู้นโอ้มีข้างบนนู้นด้วย ที่ตอนนี้มีมีบนป้อมปราการสองคน ยิงไปยิงไปยิงสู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 งการะยะอ่าโดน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 อยู่ ยิงไม่โดนเลยอ่าได้หนึ่งคิวโดนคนเดิม ตอนนี้เรากำลังเพ่งเล็งหาศัตรูอยู่ เฮ้ยยิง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 ไปฝั่งนู้น อ่าได้หนึ่งตัว เฮ้ยอันนี้ไปนี่ เฮ้ยโอ้ยมีคนเกิดด้านหลัง มีคนเกิดด้านหลังมีคนเกิดด้านหลังโอ้ย คนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้เรามีหนึ่งหมื่นหกพันแล้วทุกคนยังซื้อปืนใหม่ไม่ได้นะ สองหมื่นสี่เนี่ยอันนี้ อ่ารอบนี้เราได้ป้อมปราการปืนมาแล้ว เฮ้ย เอา ผมยิงโดนเหรอ ยังไม่เห็นเห็นเลย อืมอันนี้ ตั้งป้อมไว้นี่เลย <laughs> เราดูเราดูศัตรูอยู่ไหน อ๋ออยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะทุกคนกำลังมีมาฝั่งนี้หนึ่งคน เปล่า อ๋อฝั่งนี้เพื่อนเราคุมไปแล้วอ่ะ เหลือสองนาทีสุดท้ายแล้ว อุ้ย โดน โอ้ยยิงเขาไม่ทันจริงๆ ไปฮะไปฮะ เฮ้ยฝั่งนู้นมี อ้าวไม่ใช่ ภาพลวงตา ตาฝาดตาฝาด เฮ้ยเราวิ่งไปวิ่งไปให้ไวอุ้ย เขาพังเราพังเอ้ยเขาพังป้อมป้อมปืนเราพังแล้วเฮ้ยข้างหลังนี่มีอ่ะ เฮ้ยด้านหลังนะอุ้ย ไม่ทันตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็นที่ห้าทุกคนได้ยี่สิบเอ็ดคิวแล้วนะ ไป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  เฮ้ยฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมียิงฝั่งนู้นยิงนี่ยิงยิงเขานี่ เฮ้ย เขาหลบปืนเราพ้นได้ไง นะข้างหน้ามีข้างหน้ามี อุ้ยโอ้โหจากฝั่งนู้น แล้วดูปืนสองกระบอก ไม่ไหวจริงๆ อืมตอนนี้เหลือสี่สิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายแล้ว อ่ามานี่มานี่ไปวิ่งขวาวิ่งขวา ไปขวาไปขวา ตอนนี้ยังไม่เจอเป้าหมายยังไม่เจอเป้าหมาย เป้าหมายอยู่ข้างบน เฮ้ย โดน ทางไว้เลยอันนี้เฮ้ยเข้าเป้าหมายอยู่ข้างบนเป้าหมายอยู่ข้างบน ตายกลางอากาศอุ้ย คนนี้มายิง อ่าตอนนี้เราก็ที่สองอ้าว คืออะไรเอ่ย อ่าจบซะแล้วเหรอ จบแล้วทุกคน หรือเราหลุดออกมานอกแมปเนี่ย คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร คืออะไร ทำไมเรามาอยู่นี่คนเดียว อ่า จบรอบแล้ว <laughs> คิวไป ยี่สิบแปด คนนะทุกคน อ่า อันนี้ก็เข้ามาที่เซิร์ฟใหม่นะทุกคน ด่านก็คงจะเป็นด่านเดิมนั่นแหละครับ ท่านผู้ชม มาดูกันซิว่ารอบนี้ยังจะติดบั๊กอีกไหม อ่า อ๋อ ตรงนี้มันสามารถเลือกได้ ผมก็เพิ่งรู้ <laughs> ราคาก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะ หลายล้านเลยทุกคน อ่า รอบนี้ไม่บั๊ก เฮ้ย ข้างหน้าเห็นมีแวบๆ อ่า ยิงไปเลย นี่ headshot หนึ่งคิว หนึ่งคิว ตอนนี้ วิ่งขวาไปวิ่งขวา หาเป้าหมาย เอ้ย เจอเป้าหมายแล้ว เป้าหมายยิงเราก่อนแล้ว อันนี้ ไปนี่ อุ้ย คุยโดนได้ไง อ๋อ เป็นสไนป์ โอ้ย เขายิงแม่นมากทุกคน เฮ้ย รอบนี้เรา เอ้ย เป้าหมายด้านขวา เป้าหมายด้านขวา ยิงไป ยิงไป อ้า โดน อย่างแม่นเลย เอ้ย เป้าหมายด้านขวา ยิง อุ้ย โดนตรงนู้นก่อน อันนี้ อันนี้ เป้าหมายด้านขวามีหนึ่งตัว ตายแล้ว อันนี้อยู่นี่ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแบบๆหายไปไหนแล้ว อุ้ย อุ้ย หลบ หลบไม่ทัน เฮ้ย ตอนนี้เราตกไปอยู่อันดับที่เจ็ดแล้ว เอ้ย เฮ้ย ยิงดีนะเห็นทัน นี่ เฮ้ย อันนี้ อ๋อ อันนี้ป้อมปราการฝั่งเรา เฮ้ย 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 จุ๊บ จุ๊บ อุ้ย อุ้ย เกือบ อุ้ย ข้างบน มองไม่เห็น แหม ตอนนี้มีเรดาร์แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยิง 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 อุ้ย โห ไม่ทันคนนี้ ปืนเขาไวกว่า อ้าว ยิงมั่วเลย อันนี้ เฮ้ย เฮ้ย ฝั่งนู้น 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 ฝั่งนู้นเพื่อน โอ้ย ศัตรูก็วิ่งฝั่งซ้ายของเขา เราก็วิ่งฝั่งซ้าย อะ อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คือบั๊กเหรอ อุ้ย อันนี้คืออะไร อ่า ตอนนี้เรามี สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วทุกคน ขาดอีก สามพัน เอง ไปลุยกันเลย เฮ้ย ตรงนี้ ว้าว โดนก็ยิงก่อน อันนี้ อุ้ย อุ้ย อ่า ยิง ยิง อุ้ย ขู่ตรงนี้หลบ อันนี้เราเกิด เราเกิดฝั่งไหน เราเกิดฝั่ง อ๋อ อันนี้เราเกิดฝั่งขวา เอ้ย ฝั่งซ้ายเลยนะ เมื่อกี้ฝั่งขวา เฮ้ย ศัตรูก็ไปแต่ฝั่งนู้นนะ เราก็ไปแต่ฝั่งนู้น แล้วจะเจอกันไหมเนี่ย เฮ้ย ยิง ยิงไป ยิงไป ยิงไปทุกคน <laughs> หนึ่งคิว หลบ หลบหลังเสา หลบ หลบ อ่า สองคิว อันนี้ อันนี้ตั้งตรงกลางเลย เฮ้ย อ่า แก แก ยิง ยิงดัก ยิงดัก เฮ้ย เอา เฮ้ย อันนี้เจอเรดาร์ เจอเรดาร์ เฮ้ย อ่า ได้อีกหนึ่งคิวทุกคน อุ้ยโอ้โหยิงไกล เอ้ยอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ อ่า ได้รอบนี้อุ้ย ตอนนี้เงินพอ <laughs> ขาดอีกสองพัน เล่นมันเล่นเพลินลืมเวลาไปเลย อันนี้ยิงไปอุ้ยโอ้โห ดีนะเขาตุยซะก่อน ไม่งั้นเราได้ไปคุยกับรากมะม่วงแน่อุ้ย คนเดิม ปืนสายลุงด้วยนะ อ่าขาดอีกพันเดียวทุกคน ก็อีกสี่นาทีจะได้หรือเปล่า อ่าคนเดิมคนเดิม นี่อ่าสองคิวสองคิว killer killer เอ้ยชึบมานี่ฝั่งซ้ายมาเอ้ยโอ้โหโดนซะก่อน อีกขาดอีกขาดอีกแค่สี่ร้อย ไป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 เอ้ยตรงนี้มีอ่ายิง มีซอเอ้ยมีซ่อน เล่นซ่อนแอบมาตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ชึบชึบเดินไปข้างบนมีข้างบนระบุเป้าหมายแล้ว อ่านี่ไป เอาเพื่อนอุ้ยโอ้ย เอ้ยขาดอีกแค่ร้อยเดียวเอง ไปอันนี้เฮ้ยยิงยิงยิงอ้า อุ้ยได้แล้วตอนนี้ปืนใหม่ทอมมี่ อืมมาครับ อ๋อยิงเป็นชุดนะทุกคนอันนี้ เหมือนจะมีระยะเวลานิดนึงนะในการแบบเปลี่ยนกระสุนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อุ้ยคุย แต่ผมว่าน่าจะดีสู้ปืนเดิมไม่ได้นะเอาปืนเดิมมาใช้ดีกว่าทุกคน ปืนเดิมมันยิงได้รัวกว่า ปืนนั้นมันยิงเป็นชุดจริงแต่รู้สึกว่ามันจะช้าๆหน่อยๆอันนี้อ่าตั้งไว้ อ่าโดนอีกหนึ่งคิวตอนนี้เราเป็นอันดับที่เจ็ดของห้อง เฮ้ยชิปอุ้ยโอ้ยข้างบนหัว ตรงนี้เราดูเรดาร์เรดาร์ ตอนนี้มีศัตรูอยู่ไหนอ๋อตรงนี้ฝั่งนี้มี ฝั่งนู้นก็มีแต่ค่อนข้างจะน้อยนะทุกคน เฮ้ยตรงนู้น ยิงเสือยิงโอ้ยแตกสองโอ้ยแตกสาม ไปด้วยกันตายด้วยกันโคยกแก๊ง เฮ้ยรอบนี้เรามีโดนแล้วเรียกโดนหมดเลย ข้างหน้ามีสองคน ข้างหน้ายิงยิงยิง ระบุเป้าหมายแล้ว ชึบอ้าวโอ้โหสู้คนนี้ไม่เคยได้เลย ที่หนึ่งของห้อง ชึบสองอุ้ยอ่าอันนี้อุ้ยโอ้โหมีตั้งมีตั้งดักตรงนี้เหรอ อ่านี่พังไปเลยอุ้ย คนเดิม เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายแล้ว ไปกันไปกัน โอ้โห อุ้ยข้างบนนั้นสาดกระสุนมาเลย อุ้ยหู sniper โดน sniper kill เราเราอ้อมซ้ายเราอ้อมซ้ายอุ้ย เห็นได้ไง ไปไหมไปไหมไปไหม เมื่อกี้เห็นด้านขวาหรือเปล่าไม่มี อันนี้ เฮ้ยโอ้ย โดนคิวมองไม่เห็น นักรบย่อมมีบาดแผล อ่าสองคิวติดติดหรือเปล่าอ้าว โดนคนนี้คิวแล้ว อ่าตอนนี้เรา ดูเรดาร์ดีกว่า มีศัตรูอยู่ไหนบ้างอ๋อตอนนี้อยู่ที่ฐานหมดเลยข้างบนหนึ่งคนอ่าลงมาข้างล่างแล้ว อุ้ย ที่มองไม่เห็น อืมคนนี้คิวเยอะมาก อ่าอันนี้อันนี้ไปยิงยิงยิงอันนี้ชึบ อันนี้ รบรบรบ อันนี้ตั้งไว้นี่ ไปไปไปมีมีคนมามีคนมาอ่ายิงไปยิงดักยิงดัก อุ้ยเอ้า อ๋อมีป้อมปืนตรงนี้ด้านหลังมองไม่เห็น มาซ้ายสองมาซ้ายสอง อันนี้ตั้งไว้ดัก อ่า headshot หัว เฮ้ยโอ้ย เพิ่งเรียกโดนมาตายซะแล้ว อันนี้ ไปทางขวาบ้าง ชึบมีคนอยู่นู่น ยิงหนึ่งวิสุดท้ายจบแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกๆคนที่รับชมมากนะครับไปละ See you again ครับ